เบสคำสิงห์พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์วาสนาผู้ใดนอ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้แชร์คลิปวิดีโอของหนุ่มชาอึนอูสุดหล่อ หนุ่มเกาหลีสุดฮอตฮิตเป็นอย่างมากจริงๆ พร้อมกับได้ให้เพลงกับคลิปวิดีโอนี้โดยเป็นเพลงของชาอึนอู ชื่อเพลงว่า Jealousy พร้อมกับระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอนี้ว่า วาสนาผู้ใดนอ เบสคำสิงห์ไหมนะ พร้อมอิโมจิรูปแลบลิ้น แหมสาวเบสขารู้แล้วล่ะค่ะว่าสเปคของสาวเบสต้องเป็นแบบหนุ่มหล่อขาวโอปป้าออร่าแบบสุดๆ อย่างหนุ่มชาอึนอูคนเดียวเท่านั้น ก็ขอให้สาวเบสได้มีหนุ่มข้างกาย เหมือนกับสเปคที่สาวเบสต้องการเลยนะคะ เพราะตอนที่หนุ่มชาอึนอูมาประเทศไทย สาวเบสก็ไปดูติดขอบเวทีก็ด้วยความรักที่สาวเบสมีให้กับหนุ่มชาอึนอูมากนั่นเองค่ะ หวังว่าในอนาคตสาวเบสจะได้ไปเจอหนุ่มชาอึนอูอีกครั้ง และเผยความในใจกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดน่ารักที่สุดเลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยากให้สาวเบสทำงาน make money รัวๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหาหนุ่มที่คล้ายหนุ่มชาอึนอูเลยค่ะ เพราะตั้งแต่โสดก็แซบและงานเข้ารัวๆ ทั้งงานละครก็ติดต่อมาหลายเรื่องและตอนนี้ก็กำลังเปิดกล้องพร้อมกันหลายเรื่อง ยิ่งมั่นใจค่ะว่าต่อไปจะได้เจอสาวเบสหน้าจอทีวีในทุกๆวันเลย ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องหนุ่มหล่อโอปป้าขาวออร่า เดี๋ยวค่อยปีหน้า ค่อยกลับมาคลั่งรักนะคะสาวเบส ไม่งั้นแฟนคลับก็คงจะลืมความคลั่งรักของสาวเบสแล้วนั่นเอง ตอนนี้ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ